ถ้าพูดชื่ออำเภอนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก วันนี้เราเดินทางกันหลายชั่วโมงเลยครับ เพื่อมาที่นี่ โดยใครที่มาหน้าหนาวนะครับ จะบอกว่าอากาศที่นี่ดีมากๆ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ที่นี่มีอะไรน่าสนใจตามมาเที่ยวด้วยกันครับ โดยทริปนี้ผมจะพาทุกคนแผนท่องเที่ยวชุมชน OTOP Nawatwithi ชุมชนหนองหลวง จังหวัดตาก ช่วงที่ผมมาอากาศดีมากๆเลยครับ โดยแผนทริปนี้ผมจะพักที่นี่ สอง วัน หนึ่ง คืน ใครที่จะมาเที่ยวที่นี่ ผมไม่แนะนำให้ไปกลับนะครับ ตลอดการเดินทางทุกจุดจะบอกว่าสวยมากเลยครับ แวะถ่ายรูปกันยาวๆ กว่าจะมาถึง โดยจุดแรกผมจะพาทุกคนมานมัสการ และชมโบสถ์ไม้สักทองทั้งหลังที่มีกลิ่นหอมณวัดหนองหลวงครับ โดยวัดนี้นะครับตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลหนองหลวงอำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก เป็นวัดที่ชนชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง ได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างวัดนี้ขึ้นมา เดิมเรียกว่าวัดนุผาโด แปลว่าหนองใหญ่ โดยวัดนี้สร้างเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตั้งมาพร้อมกับหมู่บ้านหนองหลวง โดยนอกจากโบสถ์นี้ที่จะสวยงามแล้วนะครับ จะบอกว่ามีกลิ่นของไม้หอมมากๆ และที่นี่นะครับยังมีอีกจุดหนึ่งที่ห้ามพลาด สายมูต้องรีบมากับผม ตรงด้านหลังนะครับจะมีศาลไอ้ไข่ ศาลนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ครับ เนื่องจากมีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง เผื่อใครได้มาก็แวะขอ เผื่อได้โชคได้ลาภกลับครับ และจุดต่อไปผมจะพาทุกคนมาทำไอศครีมมะพร้าว ซึ่งก่อนที่ผมจะเข้ามาหมู่บ้าน ผมได้แวะตลาด และได้ลองซื้อตั้งแต่แรก บอกได้เลยครับว่าหอมอร่อยละมุนมากๆ และไม่คิดเหมือนกันครับ ว่าจะได้เข้ามาดูวิธีการทำไอศครีมโบราณ อยากรู้ว่าขั้นตอนทำยังไงตามมาดูด้วยกันครับ อย่างแรกเราจะมาเตรียมน้ำแข็งกันก่อน อันนี้จะเป็นน้ำแข็งก้อนที่ลุงแช่ไว้ จะนำมาทุบให้ละเอียด แล้วนำไปใส่ในตัวเครื่องปั่น สูตรจะคล้ายๆกับไอศครีมแท่งโบราณ ที่เติมเกลือลงไปกับน้ำแข็งครับ จากนั้นก็จะใส่โถปั่นลงไป ทีเด็ดก็อยู่ที่กะทิคั้นสดนี่แหละครับ จากนั้นก็จะเติมเกลือน้ำตาลทรายลงไป ปิดฝาให้สนิทเตรียมปั่นได้เลยครับ การทำไอศครีมมะพร้าวแต่ละครั้งจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบ นาที เคล็ดลับที่ทำให้ไอศครีมหอมหวานอร่อย ลุงแกบอกว่าอยู่ที่การเลือกมะพร้าวเลยครับ ระหว่างรอไอศครีมได้ที่ก็มาดูป้าทอดกล้วยฉาบกันครับ บอกได้เลยครับว่าตัวนี้ผลิตแทบจะไม่ทัน โดยทุกกระบวนการจะทำเองทั้งหมด เป็นสูตรดั้งเดิมของคนที่นี่ครับ โดยรสชาติก็จะมีความกรอบหอมมันเนย บอกได้เลยครับว่าอร่อยมากๆ และนอกจากนี้ที่นี่ก็จะมีวิสาหกิจและผลิตภัณฑ์ของชุมชน ถือว่าสร้างรายได้ให้เกือบทุกบ้าน ผลิตภัณฑ์นี้ก็คือถั่วคั่วทรายทีลอซู โดยเมล็ดพันธุ์นะครับจะนำมาปลูกเอง ตัวเมล็ดจะมีความหอมมันเคี้ยวเพลิน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ส่งออกขายดีมากๆเลยครับ และตอนนี้ไอศครีมของเราก็ปั่นได้ที่พอดี คุณลุงก็จะตักออกมาใส่ถุง อันนี้ก็จะนำเข้าตู้เย็นแช่ฟรีซส่วนไอศครีมที่เซตได้ที่แล้ว คุณลุงก็จะเอามาใส่ถังเพื่อนำไปจำหน่ายต่อ บอกได้เลยครับว่าไอศครีมที่นี่ใครได้กินแล้วติดใจแน่นอน เสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะพาทุกคนมาทานอาหารมื้อกลางวันกัน โดยเมนูวันนี้นะครับมาแล้วจะต้องได้ทาน นั่นก็คือแกงคั่วกะเหรี่ยง ถือว่าเป็นเมนูเด็ดที่ทุกคนได้มาลองจะต้องยกนิ้วให้ โดยวิธีการทำนะครับ เป็นการนำหมูสามชั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นๆ จากนั้นตั้งกระทะนำหมูที่เราหั่นใส่ลงไปคั่วเลยครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ เราจะใช้ไฟอ่อนคั่วไปเรื่อยๆ รอจนน้ำมันออกมาให้หมด เสร็จแล้วก็กรองน้ำมันออก แล้วใส่เครื่องคั่วพริกกะเหรี่ยงลงไปครับ จากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน จะปรุงรสแค่น้ำปลา น้ำตาลทราย ผงนัวนิดหน่อย แค่นี้แกงคั่วกะเหรี่ยงก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ นอกจากเมนูคั่วกะเหรี่ยงแล้ว ยังมีเมนูน้ำพริกซอก และอีกหนึ่งเมนูก็เป็นแกงจืดครับ บอกได้เลยครับว่าเมนูวันนี้เติมข้าวไม่หยุดเลยครับ โดยเฉพาะเมนูแกงคั่วกะเหรี่ยง เป็นรสชาติที่ผมไม่เคยทานมาก่อน ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าอาหารที่ชุมชนเตรียมให้เราจะบอกว่าหน้าตาน่าทานทุกอย่างเลยครับ เพราะทุกเมนูผ่านกรมการพัฒนาชุมชน ดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชน OTOP Nawatwithi ภายใต้แนวคิด อินท้องถิ่น In นวัตวิถี หลังจากทานข้าวเสร็จเรียบร้อย ก็ขอแวะซื้อของฝากกันหน่อย ผมไปติดใจน้ำพริกกะเหรี่ยงกากหมูของที่นี่ครับ นอกจากน้ำพริกแล้วก็ยังมีสินค้าของชุมชนอีกหลายอย่าง ที่ให้เราได้ซื้อกลับไปเป็นของฝาก ผมแนะนำให้ซื้อทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าอร่อยมากจริง ๆ ปิดท้ายวันนี้ผมจะพาทุกคนไปบ้านสมุนไพรเจ็ดพลัง และที่นี่ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ของเราด้วยนะครับ โดยจุดนี้ก็จะนำสมุนไพรภูมิปัญญาชาวบ้านมาจำหน่าย บอกได้เลยครับว่ามีหลากหลายสารพัด ไม่ว่าจะเป็นขับลม ท้องอืด หรือสมุนไพรที่ช่วยให้เจริญอาหาร และเครื่องยาดองชูกำลังสูตรต่างๆ ใครที่อยากได้สูตรไหนก็สามารถสอบถามได้ทุกตัวเลยนะครับ รวมถึงน้ำหม่อนหมักที่ขึ้นชื่อของที่นี่ ช่วยในการเจริญอาหาร และทำให้นอนหลับง่ายครับ ใครที่มาตั้งใจจะหาของฝาก ก็แนะนำที่นี่เลย บ้านสมุนไพรเจ็ดพลัง ปิดท้ายวันนี้ก็ขอพักนอนกางเต็นท์กันก่อน พรุ่งนี้เช้าผมจะพาทุกคนไปจุดต้นน้ำ แค่ฟังชื่อดูเหมือนเฉยๆนะครับ แต่ของจริงจะบอกว่าสวยมาก หลังจากนอนเต็มอิ่มแล้ว ผมตื่นประมาณเจ็ดโมง อากาศช่วงเช้าของที่นี่ค่อนข้างที่จะหนาวเลยครับ โดยเจ้าของที่พักก็จะพาเราไปจุดต้นน้ำ พอมาถึงจะบอกว่าน้ำใสสวยมากๆเลยครับ ที่นี่ก็จะเป็นจุดน้ำผุด เป็นบ่อขนาดใหญ่สีฟ้ามรกต ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นต้นน้ำประปาที่ใช้กันหลายหมู่บ้าน และเป็นจุดต้นน้ำเพื่อการเกษตรของชุมชน ใครที่มีโอกาสผ่านมาแถวนี้ก็สามารถแวะเข้ามาได้นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่ผมชอบมากๆ และอยากจะให้ทุกคนแพลนมาเที่ยวตามผม ส่วนใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ YouTube Nawatwithi และ Facebook OTOP Nawatwithi ไว้แพลนเรามาเที่ยวด้วยกันนะครับ